นี่แหละกับไปหับไปหยัง
อืม อืม
ตามที่ในคลิปอ่ะที่เคยลงไปนะครับ
อืม
พอมาหับอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งกะ
อืม
ตามนั้นเลยครับ
จริงๆแล้วครับขออนุญาตนำเรียนพี่น้องนะครับทางนี้ก็เป็นน้องนุ่งที่ผมฮักทางพุ่นก็เป็นน้องนุ่งที่ฮักผิดถูกจริงๆแล้วมึงต้องมาอธิบายต้องมาชี้แจงนะเพราะฉะนั้นแล้วผมบ่แม่นว่าผมสิเอามาเอาโซเชียลเอาความได้เปรียบไปเหยียบย่ำคนอื่นคลิปนี้ที่มาเว้ามาชี้แจงมาสอบมาคุยมาถามก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกัน เป็นห่วงเป็นใยถึงขนาดอ้ายมาประกาศตามหา เพื่อที่จะอยากรู้ข้อเท็จจริงว่ามันหยังเกิดขึ้นอันใด มึงบ่พอใจอีหยังแบบใดไหนมึงบอกกับอ้ายได้นะแบบใดจังใดสิ อันใดพอขอโทษขอขมาเป็นไปได้บ่
โอ้ไล่ใช้ว่าง เปลี่ยนพิมพ์ไอ้พิมพ์หมออีหมอ
ก็ต้องมาคุยมาชี้แจงกันนะเพราะอ้ายพยายามติดต่อมึงนะน้องหล่าเพราะมันเสียหายหอดอ้ายในฐานะอ้ายเป็นคนให้โอกาสบนเส้นทางของโลกโซเชียลของมึงจากเด็กน้อยโน่เนมผู้หนึงเดินร้องเพลงดีดกีตาร์ตามตลาดนัด
ไล่ว่าง
มื้อนึงไอ้จอนนี่มาเฮ็ดให้คนรู้จักโตและอ้ายก็โตก็เคยมีแผลกับอ้ายอ้ายก็ยังให้โอกาสโตบ่เคยที่ไปเหยียบย่ำโตโตมาขอขมาอ้ายอ้ายก็ให้ฮอดเงิน
ป่วยเนาะใหม่ อันหนาที่สอง
นะ เดินทางกลับกรุงเทพอีกยังให้โอกาสได้มาพ้อกับทีมงานดีๆร่วมงานดีๆอีกแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันอ้ายก็เสียความรู้สึกในฐานะอ้ายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น้องนุ่งเขาเคารพนับถือเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้
แม่น
นะบ่ได้ว่าสิมาเว้าให้โตว่าโตเป็นคนแนวใดจังใดผ่านทางโลกโซเชียลอ้ายเพียงแต่อยากมาเว้ามาถามว่าโอเคเรื่องราวนี้อ้ายได้รับทราบเด้ออ้ายบ่ได้อยู่ซื่อๆนะ ถามหาโตนำเพื่อที่อยากให้โตมาคันบ่สบายใจอึดอัดใจหยังให้มาเว้าให้สู่อ้ายฟังอันใดพอแก้ไขได้ก็แก้ไขคันว่าซั่นทางนี้คันเขาอ้ายก็คุยกับเขาเขาก็ปรึกษาอ้ายอยู่ตลอดอ้ายว่าใจเย็นเด้อคันทางนี้อ้ายบอกดำเนินคดีอีกโตก็สิอยู่ยากแฮงว่าบ่สำบายอีกแฮงว่าป่วยอีกนะเอาตามนั้นเนาะน้องหลาเนาะ เอากินข้าวดีกว่าเฮา
โอ้นี่แหละครับ คนดีของสังคมไปเลยครับนี่ครับ
ไอดอลผมเลย
นี่ครับ
กับฝากถึงไอ้ตั้มนะครับตั้งผมกะ
ไอดอลผมเหมือนกันผม นับถือตลอด
เอากล้องไว้เอาเลย
บ่มีปัญญาไปบ่มี บ่ได้ติดใจว่าสิเอาความบ่ต้องขอขมาบ่ต้องหยังขอแค่ออกจากปากว่าขอโทษอาจารย์ออดแค่นั้นเพราะจบครับ
บ่เอาความ
ทุกคนให้โอกาสครับ
นี่ละคันได้ยินแล้วยังตั้มคันแม่นผู้ใดติดต่อหมอได้ก็ให้มาเบิ่งคลิปนี้เด้อแล้วเขาต้องการส่ำนี้ล่ะอ้ายก็บ่ฮู้ว่าสิติดต่อโตได้จังไดอย่าต้องให้ถึงขนาดอ้ายตามหาเถอะตามหาเถอะน้องล่ะ
มันยาก
มัน
มันสิยาก
มันเสียมืออ้าย
มันบ่เป็นเรื่องเล่านะมันเป็นเรื่อง
นะก็นั่นละก็ให้กำลังใจเด้อน้องล่ะไว้เป็นกำลังใจที่เก่าเดี๋ยวเรื่องเล่านี่ผมก็สิพยายามติดต่อนำหาน้องมันให้ได้เพราะว่าก็
ครับ
inbox ข้อความ message เพจผม YouTube ผมก็เต็มที่เรื่องนี้นะ
แม่น
ว่าอ้ายครับจังซั่นจังซี่ผมก็นิ่งเด้ก็ถือโอกาสได้มาชี้แจงนำเดี๋ยวจะหาว่าไอ้จอนนี่อ้ายน้องนุ่งเขาผิดกันเจ้าคืออยู่ซื่อๆบ่ปากบ่ติงแท้ มื้อนี้แหละครับ ผมได้ออกมาเว้าแล้ว ว่าโอเค ผมก็ตามหาหรือคันไผติดต่อน้องมันได้ก็ให้มันติดต่อผมมานำแน่มันมีเบอร์ผม นะ มันมีช่องทางติดต่อผมนะก็นะเพราะฉะนั้นแล้วมึงสิได้ยุติในชีวิตบนโลกของโลกออนไลน์โลกโซเชียลไปเลยบ่หรือจังใดกูหรือว่ากูต้องให้กูมาชี้แจงมาประกาศบอกว่าคนแบบมึงจังซี่เป็นจังซั่นจังซี่1 2 3 4 5บ่นะแต่คันมึงได้ติดต่อมาขอโทษเขาก็ถือว่าเขาก็โอเค เขาต้องการแค่นี้นะน้องหล่านะก็ตามนั่นนะครับพี่น้องที่รับชมคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ได้หลายๆคนที่ติดตามเรื่องเล่านี้นะครับ ผมก็ขอในฐานะเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายก็ออกมาพูดบ้างนะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดนะครับ หลักๆก็คืออยากให้ติดต่อหรือให้ตั้ม วังดูติดต่อพี่จอนนี่มานะ เป็นจังใดจังใดก็สิได้เขาต้องการ โตมาขอโทษมาขอขมาล่ะเป็นไปได้อะไรมึงมาขอโทษล่ะมึงเด็กน้อยอายุน้อยกว่าเพิ่นมึงมาตีเพิ่นมันก็บ่ถูกต้องนะน้องหล่า
ผมก็บ่ต้องการหยังอี
คันเพิ่นสิดำเนินคดีมึงก็จักสิว่าจังไดมึงก็แฮงป่วยจังซี่นะแต่ผิดถูกเป็นแบบใดจังไดมึงก็ต้องมาชี้แจงนำนะ จังไดก็ติดต่อไอ้จอนนี่ได้เด้อน้องเด้อเพราะว่าทางนี้เขาก็บ่ประสงค์สิดำเนินคดีมึงดอก เขาก็ยังมีจิตเมตตานั่นอยู่ เอาง่ายๆเขาก็ยังว่าฮักมาแพงอยู่ แต่เขาจะ ได้ยินคำขอโทษเขานะ เอาตามนั้นเนาะถ้าเป็นจังไดก็ติดต่อไอ้มันแน่นะโอเคเนาะ
จวด
กินข้าวเลยตัวมื้อนี้ทีมงานนี่เพิ่นมาถ่ายเพลงเนาะ
เพลง
นกกระฮูก
นกกระฮูกตาโป
ส่วนเพลงก็เฮ็ดคือเก่าเพลงก็อยากฝาก FC ว่าเฮ็ดคือเก่าเพราะว่า FC เพิ่นอยากให้เฮ็ดเป็นมาสเตอร์
อ๋อ
ครับผม
เฮ็ดคือเก่าเนาะ
ครับ
อ๋อแต่เฮ็ดเป็นมาสเตอร์คือเก่า
ครับผม
แล้วเพลงนี้ ก็บ่เป็นตามันมาดราม่าอีกตัว
ถ้าคุยกันได้ดีกับอาจารย์ดำมองดูถ้าเราหันหน้าคุยกับพวกผมดีๆครับผมว่ามันกันน่าสิลงตัวกันอยู่ดี แต่ว่าเราเล่นแบบว่าบ่รับฟังบ่คุยบ่หยังเลยแต่ว่าไปไลฟ์สดในเฟซว่าผู้นั้นผู้นี้ ซึ่งผมว่า ซึ่งผมว่าบ่เห็นด้วยว่า เป็นหยังคือบ่หันหน้ามาคนเคยอยู่เคยกินนำกันจังซี่ไหมครับ จริงๆแล้วเรื่องตีกันนี่มันเรื่องแค่ซ้ำนี่แม่นบ่มันบ่เกี่ยวกับเรื่องหยังเลย แค่เรื่องเราสองคน แต่เรามาบอกว่าผู้นั้นผู้นี้จังได๋ผมอันนี้เรื่องของเรา อันนี้เรื่องของเรา
เรื่องทำร้ายร่างกายมัน บ่ได้เครียดผมบอกตรง
แม่นมัน
แต่มันมีหลายกว่านั้นเนาะลูกพี่
บ่ได้เครียดบ่เห็น
หันหน้ามาบอกกันดีกว่าผมว่านะ
เห็นเหมือนไล่สดเว้าเรื่อง
นะครับ
ตักเขียวมาขวด
ให้ FC มาบอกกันดีกว่า ให้มันมาบอกกันดีกว่า
ครับก็นั่นแหละก็เห็นน้องนุ่งมีปัญหากันอ้ายก็บ่สบายใจครับก็จังไดก็ คันตั้มวังดูยังเล่นโซเชียลอยู่นะ ก็ติดต่อไอ้จอนนี่มาได้เด้อ คันใดมีทางออกดีๆได้ อ้ายสิหาทางออกให้นะ แต่ในฐานะของอ้ายนะ ผู้ที่ผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาหลาย เฮาโตเป็นเด็กน้อย ซึ่งเขาก็มีพระคุณ เขาให้ที่กินที่อยู่ที่นอนนะ โตไปเฮ็ดแบบนี้ คันตามพยานหลักฐานแล้วโตทำลายเขาจั่งซี้ ถือว่ามันก็บ่ถูกต้อง คันเขาบ่เอาเรื่องเอาราว มีโอกาสก็มาขอขมา มาขอโทษ หรือคันสิแก้โตแก้ต่างใดก็ติดต่ออ้ายมานะ จั่งใดก็ตามนั้น อ้ายก็ยังคิดฮอดมึงอยู่นะ ก็เห็นว่ามึงก็เจ็บป่วยนะน้องหล่านะ เอาตามนั้นเนาะ สุดท้ายนี้ครับ เชิญที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ขอทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮง ร่างกายอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ ต้องขอบคุณน้องนุ่งสู่คนเด้อ ปลายหน้านะครับ
ครับ
ปลายหน้าครับ โปรดักชั่นนะครับเนาะ
ตัดงานให้เพิ่น เพิ่นมาตรวจงาน
นะครับ
จวด จวดครับ
ครับ ก็
สตูดิโอ ปลายหน้า
น้องนุ่งนะครับ อาร์มกนวล ตั้มหำต่ง เก่งสยาม อาจารย์ออดนะครับเนาะ ครบทีมงานครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้และติดตามเรื่องราวนี้ครับ ได้เข้าใจนะครับ ว่าอ้ายชายก็ยังเป็นห่วงเป็นใยทั้งทุกคน และเป็นกำลังใจทุกคนนะ ฝากถึงบักซองนำ มื้อนี้มึงไปไส
<laughs>
มึงคือบ่มา
ไปถ่ายเอ็มวีกาฬสินธุ์ตัว
อ๋อ แม่นเนาะ
ถ่ายเอ็มวีกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ คือฮอดคือเก่า ซองดูยี่นะครับ
ครับ โอเคครับผม
โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมคลิปนี้ครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุขนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามน้องนุ่งผมสู่ทุกคนด้วยนะครับเด้อ นี่เก่งสยามเจ้าของเพลงนกเจ้านะครับ
ครับ
นะครับ กับทีมงานน้องนุ่ง บ้านผมเนี่ยแหละครับ ครับ ขอทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
เล่น เล่น เล่น
กินข้าว